สวัสดีครับ พี่หมูทอดเองครับ และก็กลับมาแล้วครับสำหรับ map Blox Fruits ในวันนี้ ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วนะครับที่พี่ได้เพิ่งเข้ามาลองสัมผัสประสบการณ์การเล่น Blox Fruits ครั้งแรก ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยก็ยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับ ยังเล่นแบบมั่วๆอยู่เลย ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วนะครับก็มีน้องๆเนี่ยแนะนำกันเข้ามาว่าให้พี่นะครับเติมซื้อผลพระนะ เพราะว่าผลพระเนี่ยมันฟาร์มดีนะ เห็นเขาบอกกันว่าอย่างนั้น ถ้าอยากฟาร์มให้เร็วเนี่ยให้ซื้อผลพระนะครับ ซึ่งพี่ก็จัดมาแล้วครับผลพระนี่ครับได้มาแล้วครับผลพระอันนี้พี่ซื้อมาแบบถาวรเลยนะนี่ครับพี่ก็จัดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ตามคำแนะนำของน้องๆนะครับ บอกเลยครับว่า ทาสการตลาดจัดๆ อันนี้ครับเดี๋ยวพี่จะลองใช้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย mastery ก็ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับ skill Z นะครับเป็น skill transform transform คืออะไรแปลงร่างเหรอเดี๋ยวลองกดสิหุยโอ้โหนี่คือแปลงร่างเลยใช่ไหม ทำไมตัวพี่มันเหลืองเงี้ยเฮ้ยแจ๋วแจ๋วครับ skill แปลงร่างก็มันจะคลิกซ้ายไม่ได้นะหรือว่าคลิกได้ก็ไม่แน่ใจมันจะคลิกไม่ได้นะครับ แต่ว่ามี skill X ที่สามารถกดได้ นี่โอ้โห หุยแรงแรงอ๋อนี่ครับ dash ได้เหมือนเดิมตัวใหญ่ ว้าวเฮ้ยเจ๋งอะเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย โอ้โหนี่เหรอผลพระที่เขาแนะนำกันมา โอ้แจ๋วเลยครับ สองทีตายครับสองทีตายอ๋อคือถ้าจะให้ดีเนี่ยพี่ว่าน่าจะต้องลากมอนมาไว้รวมกันนะครับแล้วก็ลองกด skill ทีเดียวนะครับให้มันโดนเป็นวงกว้างน่าจะดีและอันนี้ใครเนี่ยคือเขามาตีเราเขาต้องการอะไรโหแล้วดู <laughs> คือไม่เหลือให้ซื้อเลยครับเหลือแต่ผลแบบสีขาวๆอะครับถ้าผลทุกผลเป็นของผมแพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่ายอย่างนี้สินะอันนี้ครับเดี๋ยวพี่ลองแบบว่าลากรวมมาไว้ที่เดียวกันเลยนี่ครับเดี๋ยวลองลากมา แล้วก็ลองใช้ผลพระนะครับแปลงร่างปุ๊บ กด X ปุ้มทีเดียวอย่างนี้นี่เป็นไงอุ๊ยได้ผลได้ผลได้ผลแต่มันต่อยไม่ได้นะครับแอบเสียดายนิดหน่อยนะถ้ามันต่อยได้นี่น่าจะดีมากอ๋อพี่เข้าใจแล้วทุกคนคือที่น้องเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ผลพระพร้อมกับดาบมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นนี่ประมาณนี้ครับโอ้โหพี่เริ่มเข้าใจละพี่เริ่มเป็นละ อย่างนี้ครับโอเคโอ้โห พี่เริ่มเข้าใจละพี่เริ่มแบบ มีรอยหยักในสมองมากขึ้น และก็ถึงเวลาฟาร์มนะครับซึ่งพี่ก็จะไปฟาร์มต่อจากคลิปที่แล้วเลยในครั้งนี้พี่ก็จะลองเบิกเรือราคา300มาขี่ดูนะโอ้โหแล้วมันเร็วกว่าไอเรือฟรีนั้นเยอะเลยครับอันนี้เร็วมากซึ่งก็นั่นเลยครับพี่ก็ถูกใจเรือลำนี้มากๆเพราะว่ามันเร็วกว่าเรือฟรีเยอะเลยพอมาถึงพี่ก็รีบขึ้นเกาะมาเลยครับแล้วก็แวะเก็บกล่องนิดหน่อยเก็บครั้งนี้ก็ได้มาประมาณ280นะครับเดี๋ยวเราลองเอาผลพระไปรับ quest ดูหน่อยนี่ครับพี่มาถึงก็รับภารกิจตีบอสเลยซึ่งบอสอันนี้เคยตีไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วแต่ว่าคลิปที่แล้วนี่พี่บอกเลยว่าพี่ไม่ไหวจริงๆครับพี่เนี่ยกระจอกจนแบบ พี่รับตัวเองไม่ได้นั่นเลยครับหลังจากที่เรากระจอกมามากแล้วคลิปนี้พี่จะโหยหาการพัฒนาฝีมือแบบขั้นสุดพี่ก็เลยจัดผลพระมาเลยครับแต่ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกๆนี่ก็ลำบากอยู่ครับในเรื่องของการใช้ combo ต่างๆพี่ก็กะมาเรียนรู้เอาเองเลยครับนี่ครับพี่ก็ลองเอาผลพระมาสู้กับบอสกอริลลาดูนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงซึ่งพี่ก็จะลองแบบเบ้อๆเลยครับเพื่อเป็นการทดสอบพลังก่อนนะเอ้ยกดผิด เฮ้ยกดผิดโอ้โห โอ้โหเกือบเกือบเกือบเดี๋ยวอันนี้พี่ยังงงปุ่มอยู่ครับพี่ยังกดแบบกดไม่ชินมือเท่าไหร่นะก็นั่นเลยครับด้วยความที่ยังไม่ชินกับผลนี้เป็นผลใหม่มากสำหรับพี่บางทีก็เผลอกดกลับร่างต่อหน้าบอสเฉยเลยก็เล่นเอาพี่เสียวไปหลายครั้งเลยนะครับนี่ครับตอนนี้เราเลือดน้อยมากต้องระวังนะถ้าเผลอแป๊บเดียวก็คือตายเลยอะโดนมันจับได้ทีเดียวคือตายอันนี้พี่ลอง skill X มันโดนไหมโดนอยู่โดนอยู่ซึ่งตรงนี้พี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับกว่าจะสามารถกำจัดบอสได้ก็สู้ไปเรียนรู้ skill ไปรวมถึงหาวิธีเล่นด้วยตัวเองบางทีก็จับจังหวะไม่ถูกโดนบอสจับได้พี่ก็เลยโดนบอสทุ่มปุ๊บตายปั๊บเลยครับ โอ้โหตรงนี้พี่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับในการสู้กับบอสรวมถึงได้เรียนรู้ skill ของมันด้วยจนในที่สุดพี่ก็สามารถกำจัดกอริลลาคิงได้ก็ทำให้พี่ได้แต้มมาอัพ skill เพิ่มเยอะเลยนะครับจากการต่อสู้มาเนี่ยตอนนี้พี่ก็จะเน้นอัพเลือดนะพี่รู้สึกว่าเลือดเราน้อยมากหุยอันนั้นอะไรอะอะไรอะแดงๆอะตรงนั้นอะคืออะไรอะก็นั่นเลยครับพี่ก็เห็นอะไรไม่รู้แดงๆบนฟ้าถ้าเกิดว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไปด้วยนะคืออะไรหลังจากที่เราโค่นกอริลลาคิงตัวแรกแล้วก็รอให้อีกตัวเกิดครับในระหว่างนี้พี่ก็ฟาร์มพวกตัวเล็กๆไปก่อนนะครับและก็เน้นการเรียนรู้ผลพระว่า skill ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงหลังจากที่ลองเล่นมาสักพักนะครับได้ลองฆ่ามันไปนิดหน่อยพี่ก็เริ่มเข้าใจขึ้นมานิดนึงนี่ครับพอพี่ได้สู้บอสรอบที่2พี่ก็เริ่มออก step การหลบหลีกได้ดีขึ้นเริ่มจับจังหวะบอสได้แล้วนะครับถึงแม้จะยังมีพลาดอยู่บ้างแต่อย่างน้อยแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับจนในที่สุดพี่ก็สามารถกำจัดบอสกอริลลาคิงได้ครับโอ้โหนี่ไง เฮ้ย พี่พัฒนาขึ้นนะเนี่ย เห็นไหมน้องๆพี่พัฒนาขึ้นโอ้โหผลพระเป็นไง ภูมิใจในตัวพี่ไหม เฮ้ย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 อะไรเนี่ยไอคนนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ได้อยากสู้เว้ยใจเย็นเฮ้ยไอถั่วเขียวนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นพี่ชาย โอ้โห เฮ้ยอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยก็ต้องสู้ใช่ไหมครับก็ลองสู้ดูครับดูว่าจะไหวไหมไม่ไหวก็ไม่ไหวครับ โดน ดูมาสิเว้ย โอ้โห มันกดแล้วเนี่ยตายเลยทีเดียวก็นั่นเลยครับสุดท้ายพี่ก็แพ้ไอ้ถั่วเขียวเจอมันกด skill อะไรก็ไม่รู้ครับทีเดียวตายเลยด้วยความที่เห็นว่าเป็นผู้เล่นใหม่บวกกับใช้ผลพระเขาก็เลยน่าจะอยากท้าประลองจอมยุทธพี่นี่เองสุดท้ายพี่ก็คิดว่าเซิร์ฟรวมนี่น่าจะยังไม่เหมาะกับพี่พี่ก็เลยยอมเสียทั้งหมด200 Robux เพื่อสร้างเซิร์ฟ private เล่นเองเลยครับอันนี้ครับพี่ว่าพี่เล่นเซิร์ฟรวมไม่ไหวครับยอมเสีย200 Robux นะครับในการสร้างเซิร์ฟส่วนตัวมาเลยนะเพราะรู้สึกว่าถ้าเล่นเซิร์ฟรวมนี่คือพี่โดนตามล่าไม่หยุดแน่นอนครับโอ้โหและหลังจากตรงนี้พี่ก็จะฟาร์มยาวๆเลยนะครับจนกว่าเราจะสามารถไปให้ถึงเลเวล30ได้ซึ่งพี่ก็ตีทั้งเจ้ากอริลลาคิงแล้วก็สลับไปตีลิงตัวน้อยไปเรื่อยๆจนในที่สุดพี่ก็สามารถเก็บเลเวลจนถึง30ได้พร้อมกับภารกิจใหม่แกะกล่องครับซึ่งภารกิจต่อไปนะครับก็จะให้เราเนี่ยย้ายเกาะไปอีกเกาะหนึ่งเราก็เลยต้องเบิกเรือใหม่นะครับในการขี่ไปเกาะนั้นพอมาถึงเกาะก็วิ่งมารับภารกิจก่อนเลยครับซึ่งภารกิจในครั้งนี้นะครับเราก็ได้รับมอบหมายให้กำจัดโจรสลัด8ตัวก็จะแลกกับเงินรางวัล 3,000 พร้อมกับ EXP อีก 13,000 หลังจากนั้นพี่ก็แปลงร่างพร้อมสู้เลยครับพี่ก็เดินลากตีได้หลายตัวให้มารวมกันก่อนเลยกะว่าจะตีทีเดียวซึ่งพี่ก็คิดว่าเจ้าโจรสลัดเลเวล35ทั้งหลายนี้พี่น่าจะสู้ไหวนะครับก็เลยลากมาเลยทั้งๆที่มอนพวกนี้เนี่ยเป็นมอนที่เลเวลสูงกว่าเราอีกนะบวกกับผลพระพี่ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นอีกด้วยซึ่งก็นั่นแหละครับพี่ประเมินพลังเขาต่ำไปสุดท้ายพี่ก็สู้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันแรงจังอะ โอ้ย มันโหดกว่าที่คิดมันโหดกว่าที่คิด โอ้โห มันโหดจังอ่ะมันโหดมากไอ้พวกนี้โหดกว่าที่คิดเยอะเลยครับด้วยความที่พี่สู้มอนที่เลเวลสูงกว่าพี่เนี่ยทำให้พี่ก็ต้องสู้ยากเลยครับแต่ก็พอถูถ่ายสู้ไปได้แต่ข้อดีของการสู้มอนยากๆนะครับมันก็ทำให้พี่เนี่ยเรียนรู้การเอาชีวิตรอดมากขึ้นจนในที่สุดพี่ก็ค้นพบ trick ใหม่นั่นก็คือท่ากระโดดแล้วกด X ไอ้ปลดล็อกอันใหม่ว่ะพี่ปลดล็อกความฉลาดน้องๆพี่รู้แล้วว่าตอนนี้เราสามารถกดกระโดดแล้วกด X พร้อมกันได้ โอ้โห แล้วกด Q dash หนี มันเล่นอย่างนี้นี่เอง <laughs> แล้วคือเราไปยืนแบบยืนบวกตั้งนานโอ้โหพระเจ้าและนี่ก็คือสิ่งที่พี่ชอบที่สุดเลยเวลาเล่นเกมนั่นก็คือการที่เราเนี่ยได้ค้นพบ trick ใหม่ๆมันก็ทำให้พี่เนี่ยตื่นเต้นพร้อมกับเติมเต็มประสบการณ์การเล่นเกมได้มากขึ้นสนุกขึ้นเยอะเลยครับเฮ้ย Dual Katana ลองซื้อมาดูสิเฮ้ยโอ้โหคาตานะคู่เท่กว่าเดิมแจ๋วจัดลองเลยลองเลยโอ้โหนี่คือ skill มันเหรอ ก็นั่นแหละครับพี่ก็ซื้อคาตานะใหม่นะครับเป็นคาตานะคู่ฟันเร็วฟันมันกว่าเดิมเยอะเลยเฮ้ยกล่องฟ้าอะไรเนี่ยโห 2,000 เยอะมากโอ้ขอกล่องแบบนี้อีกสัก20กล่องเลยได้ไหม <laughs> เราสามารถหาปีกนางฟ้าแล้วก็หนังเนี่ย10อันอัปเกรดเพิ่ม damage ได้ 30% เฮ้ย น่าทำน่าทำ อันนี้อะไร อันนี้บอสอันนี้บอสนี่ว่ะเฮ้ยหลังจากนี้ก็จะเป็นการรับภารกิจทำภารกิจยาวๆเลยนะครับในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ผลพระไปในตัวเรียนรู้การใช้ skill การ combo การหลบการหลีกอะไรอย่างนี้ซึ่งพี่ก็รับภารกิจสู้กับมอนในเกาะไปเรื่อยๆจนกว่าพี่จะสามารถสู้กับบอสได้นะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยน้องๆก็จะเห็นว่าฝีมือการออก step ลวดลายต่างๆการใช้ skill มีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้เลยในตอนนี้พี่ก็เริ่มเข้าใจการใช้ดาบมากขึ้นรวมถึงจังหวะของการใช้ skill ด้วยและนี่แหละครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้พี่เนี่ยพัฒนาได้อย่างรวดเร็วจนในที่สุดพี่ก็สามารถเก็บเลเวลจนถึง55ได้และก็ได้สู้กับบอสแล้วครับมาครับมาสู้กับบอสกันเลยซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าบอสเกาะนี้เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับ skill เนี่ยแรงมากพี่แอบตายไปหลายรอบอยู่แต่ด้วยความพยายามนะครับพี่ก็สามารถกำจัดเจ้าบอสเชฟได้ในที่สุดก็ทำให้เราได้เงินกับเลเวลมาเยอะเลยในช่วงนี้พี่ก็เลยเน้นอัพไปที่ดาบรัวๆแล้วก็อัพป้องกันด้วยและหลังจากนั้นฟาร์มต่อยาวๆเลยครับจนฝีมือตอนนี้เนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นอีกแล้วนะ step การหลบหลีกก็คมขึ้นมาหน่อยจนในที่สุดครับพี่ก็สามารถย้ายเกาะได้ครับไปเกาะต่อไปกันก็มาเบิกเรือแล้วก็ขึ้นเรือได้เลยพร้อมออกเดินทางไปยังเกาะใหม่ซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับก็เป็นเกาะทะเลทรายนั่นเองอยู่ใกล้ๆกันเลยพอมาถึงก็แวะเก็บกล่องนิดหน่อยแล้วก็พร้อมรับ quest แล้วครับ และนี่ครับในที่สุดพี่ก็มีค่าหัวกับเขาสักที112 บาทโอ้โหรวยตายเลยอย่างงี้ใครมาล่าพี่ และหลังจากนั้นพี่ก็มารับภารกิจกำจัดเจ้า bandit ทะเลทรายต่อซึ่งภารกิจนี้ก็จะได้เงินทั้งหมด 4,000 พร้อมกับ EXP อีก 45,000 ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเริ่มใช้ skill กับเริ่มหลบได้เก่งขึ้นแต่หลังจากฟาร์มไปสักพักพี่ก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมเราไม่ใส่โค้ดเกมนี้ล่ะ นั่นสิหลังจากนี้ก็หาโค้ดมาใส่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า Blox Fruits นี่มีโค้ดเยอะมากๆนี่ครับได้มาแล้วครับเป็น EXP คูณ2 20 นาทีและหลังจากนี้พี่ก็ฟาร์มยาวๆเลยครับหลังจาก redeem โค้ดมาแล้วใช้ให้คุ้มดูเหมือนว่าเกาะนี้เนี่ยจะไม่มีบอสนะเหมือนจะมีแต่มอนธรรมดาแต่ก็ตีแรงเหมือนกันนะครับมอนพวกนี้ซึ่งตรงนี้พี่ก็จะฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับจากเลเวล70จนไปถึงเลเวล90ในที่สุดเราก็สามารถย้ายเกาะได้ครับโอ้โหไปกันเลยครับอย่างไว และเราก็มาถึงกันแล้วครับสำหรับเกาะต่อไปอย่างเกาะหิมะซึ่งพี่ก็แวะสำรวจนิดหน่อยนะครับแล้วก็แวะมาดู quest เลยซึ่ง quest ก็จะมีให้เรากำจัด bandit หิมะแล้วก็ snowman รวมถึงบอสเยติด้วยนะครับเป็นบอสประจำเกาะแต่ก่อนทำภารกิจก็แวะเติมโค้ดนิดหน่อยซึ่งก็เป็นโค้ด EXP คูณ2เหมือนเดิมนะครับ20 นาทีภารกิจกำจัด bandit ก็ได้ EXP เยอะมากเลยนะครับ 90,000 ถ้าคูณ2เข้าไปนี่ก็ 180,000 โอ้โหอ่ะนี่ครับหลังจากนี้พี่ก็ฟาร์มเรื่อยๆเลยครับตีมอนไปเรื่อยๆและตอนนี้พี่ก็ได้ triple katana มาด้วยนะครับเป็นคาตาน่า3ดาบเท่มากบอกเลยว่าอันนี้ใช้ดีมากครับฟันสนุกขึ้นเยอะจนในที่สุดพี่ก็สามารถสู้กับบอสเยติได้ด้วยเลเวล105สำหรับบอสเยติก็ถือว่าสู้ง่ายครับเพราะว่ามันมีพลังแปลกๆไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้บวกกับประสบการณ์ของเราที่เริ่มเฉียบคมมากขึ้นก็ทำให้เราสามารถกำจัดบอสเยติไปได้อย่างง่ายดายเฮ้ยหลังจากล้มบอสเยติได้ก็ได้ของรางวัลมาเพียบเลยครับคะแนนในตอนนี้พี่ก็อัพดาบอย่างเดียวเลยครับอัพไม่หยุดนี่ครับก็ได้หัวเยติมาด้วยทำอะไรได้นี่พี่ก็ไม่รู้นะใครรู้บอกหน่อยจนสุดท้ายเราก็สามารถย้ายเกาะได้แล้วครับไปยังเกาะใหม่ด้วยเลเวล122ในระหว่างนี้ก็รีบขี่เรือไปให้ไวเลยครับซึ่งก็แอบได้เบ็ดตกปลามาด้วยนะอันนี้ไม่รู้ได้มายังไงน่าจะคุยกับ NPC มั้งแต่พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันใช้ทำอะไรได้เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาแล้วกันนี่ครับมาถึงแล้วสำหรับเกาะต่อไปของเราโอ้โหตื่นเต้นมากนี่มาถึงก็มารับภารกิจต่อเลยครับและก็ดูเหมือนว่าค่าหัวพี่จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับกลายเป็น584 บาทโอ้โหรวยกว่าเดิมตั้ง5เท่าซึ่งก็ต้องยอมรับเลยครับว่าภารกิจในเกาะนี้เนี่ยให้ EXP เยอะมากๆเยอะแบบเยอะจริงครับจากอันนี้ก็ 200,000 แล้วยังมีคูณ2อีกโอ้โหคือ 400,000 กว่าเยอะมากสบายเลยครับพี่ก็ฟาร์มอยู่สักพักเลยครับจนพี่ไปเห็นหอคอยอันนึงนะครับที่หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนพี่ก็เลยลองปีนขึ้นไปดูนี่ครับพอลงบันไดมาก็มาพบกับพ่อค้าคนนี้ครับนี่เขาขายผ้าคลุมดำครับราคา 50,000 ซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่ามันมีความสามารถในการเพิ่ม damage ได้ครับ เป็นไงคิดว่าคุ้มไหมคุ้มไหมไม่รู้ครับพี่จัดมาแล้วนี่ครับเป็นไงเท่ขึ้นไหมเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับหล่อเท่เลยแต่พี่แอบรู้สึกว่าไซส์มันเผื่อโตไปนิดนึงนะ <laughs> ก็เอามาฟาร์มเลยครับหลังจากซื้อมาแล้วจนในที่สุดพี่ก็สามารถฟาร์มไปจนถึงเลเวล130ได้แล้วเราก็ได้สู้บอสแล้วครับบอสประจำเกาะขาเข้าห้องบอสนี่ก็มีปัญหานิดหน่อยครับ คือตัวเราใหญ่นี่ เข้าไม่ได้ครับตัวมันติดโอ้โหอะไรครับเนี่ย ซึ่งบอสตัวนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยครับ ฟันค่อนข้างแรง แต่โชคดีครับที่พี่เนี่ยอัพดาบมาเยอะก็เลยสู้ไหวอยู่ครับตัวนี้จนในที่สุดพี่ก็สามารถกำจัดเจ้าบอสได้ครับ นี่ครับโอ้โหเขา drop ผ้าคลุมด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้นี่คือไซส์เผื่อโตกว่าเดิมอีกโอ้โหนึกว่าหลังคา หลังจากนี้ก็ไปรับภารกิจแล้วก็ฟาร์มต่อครับ รอบอสเกิดอีกรอบ ซึ่งพี่ก็เติมโค้ดเข้าไปนะครับ ได้ EXP คูณ 2 เหมือนเดิม ฟาร์มสบายเลยครับ และพอบอสเกิดเราก็มาฟาร์มกันอีกรอบครับ นี่แบบนี้เลย จนในที่สุดเราก็สามารถชนะบอสได้นะครับ นี่พี่ก็อัพ skill ไปทางดาบเป็นส่วนใหญ่เลย นี่ก็รอไปเลเวล 240 กว่าแล้ว จนในที่สุดพี่ก็มาถึงเลเวล 150 แล้วครับ พร้อมกับภารกิจในการไปเกาะใหม่ พี่ก็รีบไปเลยครับจังหวะนี้ ซึ่งเกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าที่เราใฝ่ฝันฝันใฝ่มาตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับ โอ้โห ได้มาสักทีดีใจมาก พอมาถึงพี่ก็วิ่งขึ้นดูข้างบนเลยครับ ดูแต่ละชั้นว่ามีอะไรบ้าง มีมอนแบบไหน มีร้านค้าขายอะไร ซึ่งพี่ก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเราสามารถมาในจุดที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราอยากมาได้แล้ว ซึ่งมันก็เติมไฟให้พี่เลยครับ การมาครั้งนี้ทำให้พี่เนี่ยอยากไปให้ถึงเลเวลตันให้ได้ครับ ซึ่งก็เห็นเขาว่าเกมนี้เนี่ยมันตันที่ 2,800 นะ แล้วก็ยังต้องไปที่โลก 2 บวกโลก 3 อีก ซึ่งก็นั่นเลยครับ การที่พี่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย พี่ต้องใช้ข้อมูลเป็นจำนวนมาก ซึ่งน้องๆนะครับก็คือแหล่งข้อมูลที่พี่ต้องการ ใครรู้อะไรครับ คอมเมนต์บอกได้เลยครับ พี่ต้องการอย่างมากด่วนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพักกันไว้ที่เลเวล 150 ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันสนุกๆอีก ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้พร้อมกับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ตั้งแต่ไปเล่นผลพระมานะครับ พี่เจอข้อเสียอยู่ 2 อย่างครับ อันดับแรกแสบตาครับ โอ้โหแสงแห่งธรรมนี่มันช่างจ้าซะเหลือเกิน อันดับที่ 2 ครับ พี่ต้องพกหลังคาไปทุกที่เลยเนี่ย โอ้โห จะใหญ่ไปไหน